สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋วน้องนาลิ
นาริตะไม่ไปโรงเรียนไปหาแม่ค่ะ
เหรอคะ
ไปหาแม่ค่ะ
<laughs>
เอมมาค่ะ
ยายแอลมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
วันนี้ไปส่งนาริตะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับยายแอลนะคะ เมื่อนี้ ไปส่งนาริตะกับคุณยายแอลค่ะ นาริตะจะไปไหนคะ
ไปหาแม่
อ่า
เหรอคะโอเคค่ะ
สวัสดี FC หรือยังคะ
สวัสดีหรือยังคะลูก
สวัสดีค่ะ FC
<laughs> อากินมาหม่ำค่ะลูกค่ะเดี๋ยวเขาจะไปส่งน้องอยู่โรงเรียนเนาะจ้าเดี๋ยว พุ่นละ รอดูอาการว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะวันนี้น้องกะงอแงนิดนึงน้อยนึงเนาะค่ะย่ำมาสอบกับเป็นประจำมาแล้วว่า ค่ะวันนี้พ่อกับแม่เพิ่นนอนดึกเนาะค่ะเมื่อคืนเพิ่นไลฟ์สดอันแจกเงินเนาะเมื่อคืนนอนดึกก็เลยนอนกับป้าแม่เขาเลยว่ามื้ออื่นให้ป้าไปส่งเด้อว่าซั่นก็เลยวันนี้รับหน้าที่ไปส่งนาริตะกับยายแอลนะคะ เพราะว่าลุงเคนก็ไม่อยู่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปหา ใหญ่มาก ลูกแก้วลูกแกละกัดใจอ่ะ
ไม่กัดค่ะ ไม่กัด ยายก็วิ่งหนีเลย ยายเห็นตุ๊กแกยายก็วิ่งหนีเลยค่ะ <laughs> ลิตากลัวตุ๊กแกไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอ้ ถ้าวันหลังไปจับให้ยายเอาหน่อยนะ เอา
ค่ะ
เปื้อนกระโปรง
พี่ตากินอะไรคะ
อร่อยไหมคะ วันหลังถ้าตุ๊กแกร้องยายแอลจะเรียกลิตาเลย จับตุ๊กแกให้หน่อย
นาริตะนาริตะนาริตะจับ ดักกุ๊กแกแล้ว
โอ
นาริตะ
้
ช่วยเอาแล้ว
โอ้นาริตะไม่กลัวเนาะ
นาริตะ นาริตะ กุ๊กแกกุ๊กแกอยู่ ตัวนุกกุ๊กแกอยู่ข้างนอกอ่ะ
โอ
กุ๊กแกอยู่ข้างนอกอ่ะ
้ โอ้
กุ๊กแกไปเดินมาหานาริตะมา นาริตะมันกลัว
โอ
นาริ
้
ตะเลยวิ่งหนีเลย
โอ้
นายแอลช่วยให้หน่อยแล้วก็แกมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
โอ้ ตุ๊กแกอยู่ห้องลิตาตัวใหญ่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
โอ้ไม่มีเลยค่ะ
มันไม่มีหรอก
อ๋อ โอ้มันมีแต่อยู่ข้างนอกเหรอคะ
แม่มีเขาคนค่ะลูกเดี๋ยว โอ๊ย
ฮะ
ครับ
นิตาเรียก FC กินไข่ปิ้งหน่อย
อยากเล่นโทรศัพท์อ่ะ อยากเล่นโทรศัพท์อ่ะ
โอ้เหรอคะ นิตาจะลงเซเว่นกับป้าไหมเนี่ย
อยากเล่น
FC
โทรศัพท์ป้า
โอเคค่ะโอเคโอเคก่อนไปส่งโรงเรียนจ้ามาแวะซื้อแปรงสีฟันเนาะค่ะซื้อแปรงสีฟันไปโรงเรียน ตามนาริตาเพิ่นก็ใส่รองเท้าอีแตะ ตารอจ่ายตังค์เหรอคะถึงโรงเรียนแล้วค่ะเพื่อนๆรอนิตะแล้วนะ นี่นิตะเก่งมากค่ะวันนี้วันศุกร์นะคะลูก พรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้วค่ะ มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูก่อนลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปลูกเร็วๆค่ะ เดินเลยค่ะ อื้อตึงโอ้ยตาย
เอา
วันนี้นาริตะมาโรงเรียนสายเหรอคะลูก นิตะมาโรงเรียนสายค่ะ คุณครูรอแล้วค่ะ คุณครูรอแล้วค่ะ ห้องนิตะอยู่ไหนนะ
นี่ไง
ห้องนิตะอยู่ตรงนี้เหรอลูก
ป้าไปด้วย
เค้ก ป้าไปส่งค่ะ
ป้าไปด้วยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ถอดรองเท้าก่อนลูกพี่ตาถอดรองเท้าข้างนอกก่อนค่ะ
ถอดรองเท้าก่อนนะ
ถอดรองเท้ากับเปลี่ยนเด้อ ถอดได้หรือยังคะลูก โอเคค่ะเก็บที่ไหนคะเก็บที่ไหนคะเก็บเองค่ะ
มาไปด้วยอ่ะ
ไปด้วยเก็บรองเท้าก่อนเก็บเท้าก่อนเก็บเท้าไว้ที่ไหนคะ
มาไปด้วยอ่ะ
เก็บเท้าค่ะเก็บรองเท้า โอเคค่ะไป นาริตะ ริตะ บ๊ายบายก่อน ไปแล้วค่ะเฮ้ย ค่ะกลับมาส่งริตาหอดโรงเรียนแล้วจ้ะ ตามมาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
แท็กตึกสวัสดีค่ะ
ตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เอาถือดิอาหารน้องหนูเนี่ย เอาไหม แท็กตึงแท็กตึงแท็กตึงเอาแล้ว
เพื่อนๆคือเห่าแถวคน
อ่า
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเต็มเลย
โอ้พี่ๆเข้าแถวพี่ๆเข้าแถวแล
พี่เต็มเลย้
ว
ระวังเพื่อนนั่นน่ะ
นี่ตะดูดูค่ะลูกดูดูดู
ระวังเดี๋ยวจะชนให้เขาไปก่อนดิ โอเคอย่างนี้ พี่ตัวนี้พี่อนุบาลตัวนี้
<laughs>
แม่งสูงก็พี่ก่อนนี่
สูงกว่าพี่แล้ว
ป้า สูงก็บักไร
เอาก็เก่งเถอะยังไม่ผู้เดียวเสย
เอา มาเองบ่เนี่ย
แม่นตัว ย่างเขามาเองเอาก็เก่งเถอะเดี๋ยวหน่อยเนี่ย
แม่ตาเนี่ยเอาเขาที่ไหน
พี่เขากำลังเข้าแถวนะคะมาเรียนกับไล่หลาย
เยื้อข้างพี่ดิ
นี่ตาไม่ได้เข้าแถวเลย
ใหญ่กว่าพี่
<laughs> เฮ้ยพี่คือเก่งเถอะพี่นะ
อ่ะไหนศึกษาค่ะพี่อยู่ห้องนี้เหรอ
<laughs>
โต๊ะโต๊ะ ปึ๊บ
แล้วนี่ตาเรียนห้องไหนเนาะ
ไปถึงแล้ว ครูจ๋าบ๊ายบายนะคะ
ห้องนิตะ
คิดถึงคุณจ๋าไหมนะ
ห้องเก่านิตะ พวกเดียวของน้องนิตะโอ้ของนี่ของนิตะเหรอ
หาขึ้นค่ะ
คุณว่านี่ครูหรือยังอะ
Good morning ยังสวัสดีค่ะ Good morning กระเป๋าอยู่ไหนคะ
บ๊ายบายค่ะลูกเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันค่ะ
เดี๋ยวพ่อมารับนะเดี๋ยวคุณครูพาเล่นนะคะ
ใส่เจ้ายิงนะลูก บ๊ายบายค่ะ
เหยียบให้
<laughs> หมูได้มาอยู่
ห้องไหนก็หลายได้อยู่นี่บอ ใส่เลยพี่ยัง
โอ้ พ่อแม่เพิ่นมากเด้อเว้ย
เจ้าหญิงหันเลย
บ๊ายบายค่ะลูก ค่ะลิตาจะไปไหนคะลูก
ไปคาเฟ่อะ
เอาไปคาเฟ่เหรอคะ
ไปคาเฟ่อะ
ไปหาใครคะที่คาเฟ่น่ะ
แม่ไปหาพี่อะ
พี่ๆเข้าไปโรงเรียนหมดแล้วนะลูก จะได้ไปหาแม่เก๋เหรอ
ไปหาพี่เก๋อะ
หาแม่เก๋เหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ
พี่เก๋
เดินมาค่ะ
FC
ไม่หน่อยอะ
นี่ในงานแม่กำลังมา
ไปถือกระเป๋าเร็วป้าไปส่ง
ไปไป
ถือกระเป๋ามา
ไม่ ไม่ไปโรงเรียน
โอ้ยโรงเรียนไม่ไปค่ะ โรงเรียนไม่
ไม่เอาเอากับอันเอานมใส่อันขางกระเป๋าให้ได้ไม่ได้นมขวดอันเท่ไว้นะ
อยากไปคาเฟ่อะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวป้าพาไปขี่ไปคาเฟ่เนาะ ยิ้มสวยๆก่อน
อันนี้ไม่ถือนะ นี่มันวางไม่ได้นะ
มันวางไม่ได้นะ
วางไม่ได้
วางได้ค่ะลูกวางเลย พี่ตาวางเลยค่ะ
เอา เดี๋ยว เราดูก่อน
เอาขึ้นค่ะ
ไม่มา ไม่มา เป็นเพลง
จะพาลิตาแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะวันนี้นะ ลิตาแว้นมอเตอร์ไซค์เหรอ มอเตอร์ไซค์ใครคะ
ของอาริตะ
เหรอค่ะ
คุณพ่อ
อุ้ยใครเปิดประตู ว้า พาบ้านไปชมบ้านหน่อยเร็ว เพิ่นอยากไปคาเฟ่เหรอวะ
ไม่ทำไม่อ่ะ อยากไปคาเฟ่ ค่ะ อยากไปคาเฟ่อยากไป
ไปอยู่คาเฟ่น่ะจืนมาสันนี่ ที่ตกน้ำมาแล้ว เอาป้าว่างกระเป๋าก่อนเนี่ย
เป๋าเป๋าเป๋า
ป้าว่างกระเป๋าก่อน ป้าว่างกระเป๋าก่อน
เป๋า
ว่างกระเป๋าก่อนเด้อเดินเดิน เดิน ฮะ
แม่ไปข้างล่างเลยค่ะ
ฮะ
ไอ้หู
อุ้ยอันนั้นสมคิดบ่
ผมคิด
เพิ่นหาเรื่องเพิ่นจะไปคาเฟ่เพิ่นมา
มาเหรอนี่ไงผมคิดนี่ไง
ฮะ ไอ้สมคิดเหรอ
ไอ้ผมคิดแต่ดูนาริตะนะ
รอดูนาริตะนะ
จะดูผ่านไปนะ ดู
เสียงใครเนาะ
บ๊ายบาย
จ้า
ว้าว
แต่เสียงใครเรียกพี่ตาน่ะ เสียงยายทำอะไร
ไม่ช่วยป้า
ไม่อุ้มค่ะเดินเองเดินเป็นแล้วเร็วๆเร็วๆ
ถึง
กุ้งเหลืองกุ้งอะไรเฮ้ยแม่กุ้งมันโอ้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  จ้าจ้า เบิ้งปองเบิ้งปองขามขาขาขาม โดด มาเดิน
ว่าเราทางป้า
หลงทางป้าเหรอ
ค่ะ
ไปซิมีคนอยู่ไหมคาเฟ่น่ะ เพิ่นวางสิมีหมูได้อยู่คาเฟ่เนี่ย อะไรล่ะลูก
เอาพี่ไปไหนอ่ะ
พี่เข้าไปโรงเรียนหมดแล้ว ตอนเย็นค่อยเจอกันลูกเรามีนัดกันตอนเย็นหาพี่ๆน่ะ แม่เก๋ก็ยังไม่มาแม่เก๋ก็ไปส่งเวกัสอยู่
บอกว่าเปียก เปียกแล้ว
เปียกแล้วนั่นละ
เปียกเรียบ อันนี้เปียกขมแล้ว ค่ะ
คาเฟ่ล็อกค่ะลูกเข้าไม่ได้นะแม่เก๋ยังไม่มา ปะกลับบ้าน ปะ
โอ้
ไม่มีใครอยู่ค่ะ
เรียกกันตะ
เรียกก็ไปโรงเรียนค่ะ ปะเดินกลับ ทางเก่าค่ะปะ ปะ มาค่ะเร็ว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 
ไม่เอาว่ะ
อ๋อไม่มีใครอยู่เปิดไม่ได้คาเฟ่ยังไม่ทำความสะอาดยายแอลยังไม่มา แม่เก๋ก็ไม่มีแม่เก๋ไม่ได้ทำขนมค่ะปะ มาทางนี้ค่ะ
ไม่
ไม่มีใครอยู่ เพิ่นมาซองเมืองของเฮ็ดขนมมันบ่มีไผอยู่
ไม่เลยทำไม่เอา
ป้าเดินเดิน มา